คุณยายคะห
หืม
นูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคจ้ะ
นี่คือสำหรับโอกาสพิเศษวันนี้
นี่ทำเพื่อฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ทำไมเล่า มันพิเศษมากเลยนะ
โรจนี ห้องน้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะมาตรงนี้ทำไม
นี่คุณยายคะเดี๋ยวหนูมานะแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
โอ้จริงนะ
สัญญาค่ะ
เอารีบมานะ
เดี๋ยวตามไปนะโอเค
โอเค
เธออยู่นี่เหรอ ฉันเนี่ยหาเธอตั้งนานนะ ฉันพูดถึงเธออยู่พอดีเลยอ่ะ ได้เจอเธอสักที แล้วหายไปไหนมา
เธอล่ะทำไม ถึงได้มาอยู่ที่นี่แล้วเธออยู่กับ ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
เธอจะมองไปรอบๆทำไมเล่า มองที่ฉันสิ
สิทธัตฉันไม่มีอารมณ์ตลกนะ
นี่ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอพูดเรื่องตลกกับฉันแล้วบอกให้ฉันไม่พูดตลกอย่างนั้นน่ะเหรอ ผู้หญิงอะไรของเธอ ฉันยืนอยู่ตรงหน้าเธอนี่ไงเล่า
แต่ว่าฉันเห็นเธอกับผู้หญิงที่ชื่อประติมานั่นน่ะ ฉันเห็นประติมากับเธอนะสิทธัต
ที่พูดอะไรของเธอเนี่ยไร้สาระเนอะ ปราติมาจะมาอยู่กับฉันได้ยังไงกันเล่าฮะลองคิดดูสิ ฉันเนี่ยมาที่นี่เพื่อมาหาเธอกับคุณยายต่างหากเล่า
โอ้ แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าเราจะมาที่นี่กันนะ
<laughs> เธอนี่ชอบถามคำถามที่ไม่น่าถามเลยนะจริงๆนะโรชนี รู้ไหมว่าอุปกรณ์เนี้ยเรียกว่าอะไร มือถือยังไงเล่าเราพกติดตัวไว้ถ้าเรากดหมายเลขเราก็จะคุยกันได้นะมันเป็นของดีนะรู้จักไหม
ฉันรู้ว่ามันคือโทรศัพท์สิทธัต
ถ้าเธอรู้แล้วทำไมจะต้องมาถามคำถามแบบนี้กับฉันอีกเล่าโรชนี ฉันก็โทรหาคุณยายยังไงเล่าคุณยายบอกฉันว่าอยู่ที่นี่กับเธอฉันก็เลยตามมา จะถามเยอะแยะทำไมระแวงฉันอีกแล้วเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วปราติมาเกี่ยวอะไรด้วย ฉันว่าเธอเนี่ยคิดมากเพราะคงเครียดเรื่องถือศีลอดแน่เลยพักผ่อนหน่อยไหมล่ะ
โอ้สิทธาอยู่ที่นี่เลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโรชนีทิ้งยายเอาไว้คนเดียว
นี่คุณยายมานี่ก็ดีแล้ว บอกหลานยายหน่อยว่าผมโทรหายายแล้วยายก็บอกให้ผมมาที่นี่บอกฉันหน่อยสิ
ได้สิถ้าโรชนียอมเชื่อน่ะนะ นี่พวกหลานไม่หิวเหรอ ยายหิวจนกินได้ทั้งร้านเลย หิวมากเลย
ค่ะคุณยาย
ไปกันเถอะไปกินอาหารกันไปเร็ว
เออใช่ไปเถอะ นี่คุณยาย เลือกร้านอาหารได้ดีมากๆเลยนะ ตาถึงเฉียบขาดจริงๆเออผมชอบมากเลย
ชมกันขนาดนี้มีอะไรในใจหรือเปล่า ว่ามาสิจ๊ะ
ไม่เลยอ่ะ ก็แค่นี่ลองกินนี่นะเมนูนี้ดีมากเลยลองกินดู
เคยมากินที่นี่แล้วเหรอ
ไม่เลย ผมดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าต้องอร่อยแน่
เสิร์ฟให้แต่ยายเหรอ แล้วโรชนีล่ะ
นี่คุณยายผมเสิร์ฟให้ทั้งสองคนนั่นแหละ
ไม่ละขอบคุณ โอเค ได้ ขอบคุณมากนะที่ช่วย ฝันดี
โรชนีฟังก่อนนะ พระเจ้าคุยกับฉันหน่อยสิอย่ามาฉันแบบนี้ได้ไหม เธอไม่เชื่อใจฉันเหรอนี่ฮะ คิดหรือว่าฉันจะทำอะไรให้เธอเนี่ยเสียใจอะฮะเธอคิดแบบนั้นเหรอ
สิทธัตมันดึกแล้วนะเราจะต้องตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้พ่อกับแม่จะมานอนดีกว่า
อะไรนะโรชนี นี่ ฟังฉันหน่อยสิ
โรชนี นี่โรชนี โรชนี ยังไม่พร้อมอีกเหรอ มีอะไรหรือเปล่านะ บอกป้ามาว่ามีอะไร เครียดอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ป้าไม่มีอะไร
ฟังนะโรชนีอย่าโกหกป้า ป้าน่ะอ่านสีหน้าออกนะ เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ว่าแกน่ะไม่สบายใจ มีอะไรเหรอเครียดอะไร บอกมาสิ
ป้าคะ ที่จริง หนูมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง สามีของเธอกำลังโกหกเธออยู่ แล้วก็นอกใจเธอด้วย อาจจะไม่ได้นอกใจก็ได้ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นยังไงนะคะ
โรชนี จะห่วงเรื่องคนอื่นทำไมกันนะ อย่าเพิ่งคิดมากเลยนะ บอกเพื่อนหลาน ให้คุยกับสามีตรงๆการเจรจานะ มันช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้เลยนะ
ไม่ค่ะ หนูลองแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ผลเลย หนูจะต้องหาทางด้วยตัวเอง
แล้วนี่จะไปไหนนะ
คือหนูจะไปหาเด็กๆที่มูลนิธิของหนูนะคะ หนูไม่ได้เจอพวกเขามานานแล้ว เดี๋ยวหนูมานะคะ โอเค บาย
แต่ว่า
บาย
หิวมากแล้วนะเนี่ย โอ้เฮ้ย โอ้พระเจ้า นี่เวลามันหยุดหมุนหรือไงเนี่ยทำไมมันผ่านไปช้านักเนี่ยฮะใครมันคิดธรรมเนียมนี้กัน เฮ้ย ชายหญิงอดอาหารเพื่อจะได้คบกันนานๆแต่ถ้าเราตายก่อนล่ะจะมีประโยชน์อะไรเล่าบ้าจริง โอ้ โทรหาโรชนีดีกว่าว่าเธอเป็นไงบ้างอะ <laughs> แล้วไหนยังมีเรื่องอีก เธอไม่คุยกับฉันมา2 วันแล้วนะเนี่ยโทรหาเธอดีกว่า เออ โทรเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รักเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่เหรอ
สบายดี
หวังว่าตอนนี้เธอกำลังพักผ่อนอยู่นะ
สิทธาตอนนี้ฉันน่ะมีธุระน่ะเอาไว้คุยกันทีหลังได้ไหม
ธุระเหรอ โรชนีนี่จริงๆเลยนะเธออดอาหารครั้งแรกไม่กินอะไรตั้งแต่เช้าทำธุระเดี๋ยวก็เป็นลมหรอก เธอเนี่ยยิ่งขี้หิวอยู่ด้วยนะ
เอาไว้คุยกันนะ
เชฮัลโหล
บาย
โรชนี
โทษทีนะ รู้จักที่นี่ไหมคะ
ไหนโอ้ทั้งนั้นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โปรดฟังโปรดฟังฟังดีๆนะ ดีๆได้จัดปาร์ตี้มื้อเที่ยงในออฟฟิศของเรา เพราะว่าเราได้สร้างรายได้และกำไรมากเลยในไตรมาสนี้ ดีๆก็เลยอยากจะเลี้ยงอาหารกับทุกๆคน โอเคนะขอให้ทุกคนกินอาหารให้อิ่มอร่อย สิทธิ์ มากินอาหารด้วยกันนะเพื่อดีๆมันอร่อยมากนะเดี๋ยวตามไป โอเคบาย บ้าเอ้ยทำไมต้องมาเลี้ยงอาหารวันนี้ด้วย แค่นี้ก็หิวจะตายอยู่แล้ว
นี่นายไม่กินเหรอ มีอะไรอ่ะ
ครับ คือว่าผมท้องเสียอย่าให้ผมเล่าเลย ถ้าผมเล่าไปเนี่ยจะกินอาหารกันไม่ลงเปล่าๆนะ
โอ้ย
ขอให้อร่อยนะ
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะสิทธิ์ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยกำลังอดอาหารอยู่เพื่อเมียแบบนั้นน่ะใช่ไหมเล่า <laughs>
ถ้าอย่างนั้นใครอยากจะกินก็กินไป ส่วนใครไม่อยากกินก็ออกไป
ขอให้อร่อยนะทุกคน
สิทธิ์ไม่กินเหรอ คุณอดอาหารอยู่เหรอ
เธอจะไปถึงวัดตอนไหนเหรอ
เราจะไปเจอกันที่วัดงั้นเหรอ
ใช่สิวัดที่พระแม่โทรคาที่มุมไบใต้ยังไงเล่า
โอเค เดี๋ยวเจอกัน เออ แล้วเธอจะไปยังไงอะ
ฉันหาทางไปเองได้นะ โอเค ประติมา ฉันขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วย ฉันไม่รู้ว่าโรชนีจะไปที่นั่นน่ะนะ
ไม่เป็นไร ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ ช่างมันเถอะน่าสิ เราอะจะต้องระวังตัวขึ้น อย่าให้เรื่องระหว่างเรามันแตกออกไปล่ะ
อืม
เพราะไอ้บ้านั่นลูกสาวฉันต้องอดอาหารหิวข้าว มันจะกลับไปกินอาหารกับนางผู้หญิงชั้นต่ำนั่น คืนนี้ที่วัดพระแม่ทุรคา ทุรคาคนนี้แหละจะเปิดโปงทุกอย่าง
สุนเดอขอขนมอีกหน่อยสิ
แม่คะ
หืม
เมื่อไหร่จะถึงกลางคืน เมื่อไหร่พระจันทร์จะขึ้น ฉันน่ะหิวจะตายแล้ว
โมนาเตรียมการบูชาเร็วเรชามเธอน่ะหิวตลอดเลยนะเดี๋ยวพระจันทร์ก็ขึ้นอดทนหน่อยสิ หิวไม่หยุดไม่หย่อนเลย โรชนีล่ะ
ยายคะ พร้อมแล้วค่ะ โอเคไหม
นี่ซุนเดอร์ทำอะไรนะบอกให้ไปเอาขนมมาแล้วนั่นกำลังทำอะไรอยู่นะฮะ
แม่ให้ซุนเดอร์ทำงานไปหนูบอกให้เขาเอาของไปเก็บในรถน่ะ คืนนี้เราจะไปกินอาหารกันที่วัดพระแม่ทุรคาตอนนี้คนงานที่บ้านเราเหลือน้อย มันเป็นพิธีอดอาหารครั้งแรกของโรชนี หนูไม่อยากให้มีอะไรขาดตกบกพร่องบายค่ะหนูมีงานต้องทำเจอกันที่วัดแล้วกันนะคะแม่
โอเคจ้ะ
มีอะไรเหรอยาย ดีๆทำอะไรอีกเหรอคะ
ไม่ เหมือนกับแม่หลานจะจัดงานเตรียมฉลองพิธีนะ ที่วัดพระแม่ทุรคาใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อ ต้องมีแผนอะไรในใจแน่ๆเลย เอางี้นะ ยายน่ะไปกับป้าก่อน หนูจะไม่ไป มันเป็นงานแรกหลังหนูแต่งงาน หนูไม่อยากจะอารมณ์เสีย
ไม่หรอกหลาน เมื่อคืนก่อนยายสอนธุรคาไปเยอะเลย ธุรคาอาจจะคิดได้ก็ได้นะ ถ้าธุรคาอยากจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ทำไมจะต้องถือทิฐิด้วยล่ะหลาน
ไปเถอะนะทุกคนรีบไปเร็วก่อนที่พระจันทร์จะขึ้นเราหิวตายกันแน่ๆเลยอะ แม่โรชนีไปกันเถอะนะไปกันเร็วๆ
ไปกันเถอะ เดี๋ยวยายจะบอกคุณกับคุณนายครูเคราจานะ ไปกันเถอะ ป่ะ
โอ้ดีเลย ไปพร้อมกับเราสิเรากำลังจะไปที่งานกัน
คือผม <laughs> ผมจะกลับบ้าน
เราเปลี่ยนสถานที่กินอาหารแล้ว เราจะไปกินกันที่วัดพระแม่ทุรคาเธอไปกับเราได้นี่
เธอจะไปถึงวัดพระแม่ทุรคาตอนไหน
เราจะเจอกันที่วัดเหรอ
ใช่แน่นอนวัดพระแม่ทุรคามุมไบใต้ไงเล่า
โอเคเจอกันนะ
วัดพระแม่ทุรคาเหรอ
ฉันจะไล่แกออกจากชีวิตลูกสาวฉันในวันนี้ แกทำผิดมากแกแทงข้างหลังลูกสาวฉันแอบไปคบกับนางปราติมาวันนี้แกจะต้องเสร็จฉัน ฉันจะเปิดโปงทุกอย่างเอง มีอะไรข้องใจอะไร
คือ ไม่มีอะไร
งั้นก็ไปสิ ไปสักที
ได้ครับ ได้ครับก็รีบไปสิ ไปเถอะ